สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sweet Lemongrass Massage อีกครั้งนะคะ วันนี้จะมาสาธิตท่านวดไทยขาด้านหน้าต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ คลิปที่แล้วเราจบตรงที่เราคลายนะคะ เสร็จแล้วเรานั่งนะนั่งใช้ขาเราช้อนวางซ้อนกันอย่างนี้ลักษณะอย่างนี้นะคะ อีกขาข้างหนึ่งเราล็อกไว้แบบนี้ แต่ถ้าเราเป็นเสื่อปูกับพื้นมันก็จะวางลักษณะขาไปอย่างนี้ หรือเป็นเตียงมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ คือล็อกขาเขาไม่ให้ไม่ให้ขยับนะ เราใช้ท่อนแขนนะ ท้องแขนเราแตะตรงประตูลมปิดอีกครั้งหนึ่งนะคะ นับหนึ่งถึงสามสิบสมมติว่าถึงสามสิบเสร็จแล้วค่อยๆปล่อยใช้ท้องแขนเนื้อแขนตรงนี้นะคะ กลิ้ง เราอย่าใช้ตรงสันกระดูกนะ เพราะว่าเนื้อขาด้านในมันจะเจ็บนะคะ เราใช้ท้องแขนเราค่อยๆกลิ้งไปกลับประมาณสองรอบนะคะ เสร็จแล้วจับขาเข้าวางนะคะ ใช้แขนคลึงฝ่าเท้า มือข้างนี้เราลองนิดนึงนะคะ กดคลึงคลึงให้ทั่วฝ่าเท้านะ แล้วก็คลาย แล้วก็โป้งปูไตเราจะไปไวนิดนึงนะคะ มันจะมีสองเส้นนะ คือเส้นชิดกระดูกกับเส้นเอ็นร้อยหวาย อันนี้คือเรานวดซ้ำอีกรอบนึงแล้วก็คลาย นวดไทยเป็นอะไรที่เรานวดแล้วเราเพลินนะคะ ลูกค้าก็เพลินเราก็เพลิน เสร็จแล้ว เปลี่ยนท่านั่งนะคะ นั่งหันหน้าไปด้านหน้า แล้วเราก็จับขาลูกค้าคว่ำลงแบบนี้ เราจะนวดเส้นแนวกล้ามเนื้อหน้าขาตรงนี้นะ ล็อกไว้ ใช้แขนคลาย ทิ้งน้ำหนักลงไป ใช้ท้องแขนนะ ท้องแขนกลิ้ง น้องๆไม่ต้องกลัวนะคะ เวลานวดลูกค้า นะคะ พอเราฝึกเรารู้เราเรียนรู้แล้ว มันเป็นอะไรที่ไม่ยากเลยนะ ข้อสำคัญที่เราต้องจำคือ อย่านวดโดนกระดูก พอเราโดนกระดูกเขาจะเจ็บแล้วเขาก็จะหลับนะ เสร็จแล้วพอเราใช้ท้องแขนคลายตรงหน้าขาเสร็จ เราใช้ข้อศอกเราจิกตรงเส้นข้างนะคะ ประสานมือลักษณะนี้แล้วก็ โอ้ย ไปกลับนะคะ เสร็จแล้วก็บีบคลาย คลายคือสะบ้าเข่า หันหน้าไปทางปลายเท้า จับเท้าเท้ากดนะคะ ใช้ศอก กดเส้นแนวกล้ามเนื้อหน้าแข้ง นะกดไล่ไปเรื่อยๆ ไปกลับ แล้วก็ใช้ปลายนิ้วเราคลายน่องแล้วก็บีบ ข้างบนด้วยนะ บีบแล้วก็คลายคลาย คลายคลายแล้วก็ นวดหลังเท้านะใช้นิ้วเรารีดตามร่อง ร่องกระดูก รีดไล่รีดคลายตามร่องกระดูกนะคะ นิ้วเท้าแล้วก็รีดนิ้วเท้า หมุน ในหมุนนอก แล้วก็ ยืดฝ่าเท้า แล้วก็ทุบ นะคะ สำหรับคลิปนี้พี่อ้อยจบตรงท่านี้นะคะ เดี๋ยวเรามาตามกันคลิปถัดไปนะคะ น้องๆจะได้ทำความเข้าใจคลิปที่มันไม่ยาวเกินไปได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะคะอย่าลืมกดติดตามกด subscribe และกดกระดิ่งให้พี่อ้อยด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับเข้าสู่ช่อง Sweet Lemongrass Massage อีกครั้งนะคะวันนี้พี่อ้อยจะมาต่ออ่าเนื่องท่านวดไทยผ่อนคลายจากคลิปที่แล้วนะคะมาดูกันเลยค่ะ คลิปที่แล้วเราจบด้วยท่า ทุบใช่ไหมคะ พอทุบเสร็จปุ๊บ หมุนตัวกลับมา ขาเราจะตั้งปุ๊บแบบนี้นะคะ จับหัวเข่ามือนึงเราแตะ ข้างนี้แล้วก็ใช้ตัวดันยืดกล้ามเนื้อ ไปแบบนี้นะคะเอาให้สุดเลย ผ่อน จังหวะที่สอง ทำสักสองสามครั้งนะคะ ผ่อน แล้วก็โน้มไปอีก ผ่อน เสร็จแล้ว ขาเราอยู่อย่างนี้ นะคะ ข้างนึงจะอยู่ด้านใน มือนี้เราจะช้อนจับตรงใต้ข้อพับ มือนี้จะจับข้อเท้าค่ะข้างนี้ เราใช้เท้าข้างนี้ถีบ ถีบ ไปกลับนะคะ เสร็จแล้ว ดึง จับขาไขว้ไว้อย่างนี้นะคะ ดึง ดึง ทุบคลาย เสร็จแล้ว นั่งคุกเข่า คลาย เราล็อกขาไว้นะ เราแตะปุ๊บ อันนี้จะตึง เส้นนี้จะตึง มือนี้แตะเข่าข้างนี้ มือนี้แตะตรงนี้ ปึ๊บ แล้วเราก็เดินมือโยกเยก ไปกลับ สวนกันนะ แล้วเราก็คลาย ใช้ส้นมือกดกล้ามเนื้อตรงนี้นะคะ อย่าให้โดนกระดูกนะ เราต้องเอา ลงน้ำหนักตรงส่วนที่เป็นกล้ามเนื้อเท่านั้นนะคะ คลายมาถึงฝ่าเท้า แล้วจับเข่าเขาเอียงมาด้านข้าง เหยียด คลาย จับข้อเท้าไขว้ ขาเราตามมานะคะ จังหวะนี้ ขยับตัวมานั่งระดับเอว มือแตะหัวไหล่เขาไว้นะคะ บิดตัว ผ่อน จังหวะที่หนึ่ง ขยับขาขึ้น เข่าเขาขยับขึ้นนะคะ บิดอีก ขยับขึ้นอีกนิดนึง เอาให้สุดนะคะ ท่านี้เท่าที่แขนจะรับได้ แล้วก็คลาย ทุบเบาๆนะคะ จับขามาตั้ง โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้พี่อ้อยจะจบตรงท่านี้ แล้วเราเจอกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe และกดกระดิ่งให้พี่อ้อยด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ